สวัสดีครับนะนะตัวนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมนะครับรุ่นลูกโหนดนะครับมี สามจุดห้า เซน สี่จุดห้า เซนและ ห้าจุดห้า เซนนะครับ ก็เดี๋ยวดู action นะครับ ดู สามจุดห้า เซนกันก่อนเลยนะครับนะนะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง สามจุดห้า เซนนะครับ ปั่นสบายๆครับ สับทีที นี่ครับสับทีทีเลย สามจุดห้า เซน ลูกโหนดนะครับ ปั่นชิวๆนะตีให้ดูสามไม้นะครับ ปั่นเร็ว นี่ สามจุดห้า เซนนะครับนะนะ โอ้โหสับทีมากนะครับเดี๋ยวต่อไปดู สี่จุดห้า เซนนะครับ นะครับนะ สี่จุดห้า เซนนะครับตัวนี้ ปั่นช้าๆนะครับ ชิวๆอ่ะ ลูกโหนดนะครับ วันนี้ได้ดู ทั้งสามขนาดเลยนะครับสำหรับลูกโหนด สี่จุดห้า เซนตัวนี้ก็ตีชะโดได้แล้วนะครับ จับมันมาก สี่จุดห้า เซนลูกโหนดนะครับ ช่อนได้ช่อนก็ปั่นช้าๆเลยนะครับ นี่จะปั่นช้ามานะครับนะนะลูกโหนดนะครับตัวนี้นะ สี่จุดห้า เซนนะครับต่อไปชม ห้าจุดห้า เซนบ้างนะครับนะนะ อ่ะตัวนี้ ห้าจุดห้า เซนนะครับนะนะ น้ำหนักไม่ต้องพูดถึง ตี นี่ปั่นช้าๆนะครับ ถ้าช่อนนี้ต้องปั่นช้าลงอีกนะ ช่อนต้องปั่นอย่างนี้เลย นะครับต้องปั่นช้าๆเลยนะครับ ตีตัวนี้ตีชะโดได้นะครับนะนะ ชะโดป่าชะโดเขื่อนได้หมด ห้าจุดห้า เซนเบ็ดสองโอนะครับ เดี๋ยวจะปั่นตีชะโดให้ดูนะครับ ปั่นเร็วนิดนึงนะครับสำหรับรอบหกนะ นี่ครับนะนะลูกโหนดนะครับ มีสามขนาดนะครับนะนะ โอ้โหมันๆทั้งนั้นนะครับมันๆทั้งนั้นเลย นะก็กระโดด นะรุ่นลูกโหนดนะครับ สามขนาดนะครับนะนะ นะซูมกลับ นี่ครับ มันๆนะสนใจก็ จับจองกันได้เลยนะครับ